พูดเอาไว้อย่างนี้เสียวตายชัด กูจะมาดีไม่มาดีงานนี้วันดีคืนดีเกิดพี่แกไปเดินชนเสาเต้นหัวโนกูไม่ต้อง ตำแหน่งหลุดเลย อ้าวของมันเป็นไปได้ อะไรมันก็เป็นไปได้ทางนั้น ใช่ไหม อะไรมันก็เป็นไปได้เดินเดินไปเกิด สะดุดตีนตัวเองหัวทิ่มอ้าว ลอยมากกว่าแมวข่วนปลัดกระทรวงตาย <laughs> มันตกใจไงตกใจเห็นรถวิ่งผ่านตกใจ ปลัดกระทรวงโอ้โหคิดมากเลยเนี่ย เอาเป็นว่าเราก็ดูเกมเขาแล้วกันเราเขาจะมาไม้ไหน เนี่ยไม่ยากไม่ลำบากอะไร ก็เตรียมพัตเตอร์ยา พัตเตอร์ยาแดงยาดำเอาไว้ นะ ไม่มีอะไรก็เอาเล็บทิ่มให้มันเป็นแผลถลอกหน่อยๆอะไรก็ได้นะเขาบอกรอยแมวข่วน <laughs> ให้มันรู้แล้วรู้เรื่องไปเลย เขามีคนกังวลว่าหลวงปู่จะไปจริงไหมเอ้าพวกเราลูกหลานว่าหลวงปู่จะไปจริงไหมเนี่ย ฮะ เอาเป็นว่าเขากล้ามานอนไหม กล้าไหม <laughs> อย่าไปดูถูกเขานะ อย่าไปดูถูกเขาไม่เป็นไรมานอนเราก็ยิ่ง ดีเราก็ยิ่งได้เห็นความเป็นลูกผู้ชายชาตินักรบของเขาที่จะดูเสียสละเพื่อบ้านเพื่อเมืองเพื่อคนทุกคนโดยไม่เลือกชั้นเลือกสี แต่วันนั้นก็ไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นเพราะว่าเห็นว่าไอ้แถวเกาะกลางนี้มันก็มีต้นเฟื่องฟ้าอยู่หลายต้นพอสมควรเหมือนกัน เกิดเดินเดินแล้วมันไปโดนหนามเกี่ยวเฟื่องฟ้าเกี่ยวอะไรนี้ก็ไม่รู้ ก็ปลัดกระทรวงก็คงจะ มันแก้ตัวไม่ได้อะมันทำยังไงได้ มันตื่นเต้นที่เห็นปลัดกระทรวงมาเลยวิ่งไปรับเลยโดนหนามเกี่ยวเฟื่องฟ้าเกี่ยว อย่าไปคิดมากหรอกนะถ้าพวกเราไว้ใจหลวงปู่ไว้ใจไหมเนี่ย วันนี้เจรจาความเมืองรอบที่สองก็ เผอิญที่ตึกนี้ ตึกบีเข้ามาขอพบ ผู้จัดการตึกบีเข้ามาขอพบมาพบเรื่องอะไร เรื่องว่าจะขอเปิดประตูทิศเหนือให้มันกว้างขึ้นเพื่อให้ข้าราชการและคณะทำงานเข้าไปได้สะดวกไม่ต้องเปิดประตูหรือสองประตูอยากเปิดให้ครบทุกประตู เราก็เลยบอก มันจะลำบากนะ เพราะตอนนี้มีข่าวว่าจะมีคาร์บอมมีวางระเบิด เนี่ยมันจะอันตรายสำหรับพวกคุณนะขนาดศาลเขายังระมัดระวังแล้วคุณจะปล่อยให้เปิดกว้างโดยไม่มีการตรวจทานเหรอ เงียบไปพักหนึ่งแล้ว จริงๆฉันก็อยากให้คุณเปิดนะ เพราะว่าฉันเองก็อยากจะไปขอใช้สถานที่คุณประชุมวันเสาร์นี้เหมือนกันนะ หรือว่าคุณจะเห็นว่าเป็นประการใด จริงที่ครับผมก็เห็นด้วยหลวงปู่นิมนต์เลยครับอ้าวลงล็อกกูทันที ที่จริงอ่ะเราอยากจะขอใช้เข้ามาก่อน อยากจะขอใช้สถานที่วันเสาร์นี้จะไปจัดเสวนาสภาศีลธรรมคุณธรรมแห่งชาติอยากได้บรรยากาศที่มันร่มรื่นอยู่ในห้องแอร์ไม่ต้องเสียตังค์ หมูเลยวิ่งมาชนบังตอ เลย แม่ ฉันก็อยากให้คุณเปิดนะเพราะว่าอยากให้ความสะดวกเพราะฉันเองก็จะได้สะดวกด้วยจะได้ขอไปใช้สถานที่จัดเสวนาหรือคุณจะว่าอย่างไร ถ้าหลวงปู่เห็นว่า ยอมให้ผมเปิดผมก็ไม่มีปัญหาครับเข้าไปได้ แต่ยินดีได้เอาเวลาไหนก็ตั้งแต่เช้ายันเย็นน่ะดูว่าฉันเลือกเวลาไหนสะดวกฉันก็ไปเวลานั้นแล้วกันเอาเป็นว่าคุณเปิดให้ฉันไหม ยอมให้ฉันไปเสวนาไหมครับได้อ้าวงั้นฉันก็ยอมให้คุณเปิดประตูได้อ้าวเราแลกกันไม่ถือว่าไม่เป็นหนี้บุญคุณกันจบ แม่มันโล่งอกไปในทันทียังนึกกังวลใจว่าหรือต้องพาลูกหลานไปที่ไอ้อะไรนะห้องประชุมธรรมศาสตร์เสียตังค์ เสียตังค์ นี่เล่นของฟรีที่จริงวันนี้ก็กะว่าจะได้เงินล้านย้ายเวทีแล้วนะ อุตส่าห์โยน กะว่าดูที่หมูจะชนบางต่อไหมแหมหมูก็ทำเลี้ยวไปเลี้ยวมาทำมึน เส สังเกตไหม กะว่าแม่ เวทีเราจะย้ายแต่ละครั้งนี่คุณรู้ไหมว่ามันใช้เงินเป็นล้านเลยกะว่าแหมโยนมุกไปนี่นะ โอ้โหถ้ามันรับมุกปุ๊บเนี่ยทันทีเลยเอ้าฉันย้ายพรุ่งนี้เลยคุณจ่ายมาเนี่ย <laughs> โอ้โหได้เงินหน่อๆไม่เป็นไรไม่เป็นไร หมูกำลังมึนอยู่ยังงงอยู่ไม่เป็นไร แต่ อยากบอกลูกหลานว่าอย่าเอาอย่างนะ ไอ้ความการล่อนปิ้นป้อน ของหลวงปู่เนี่ยมันเป็นแบบฉบับเฉพาะตนของการเจรจาความเมืองหรอก แต่มันเป็นความรู้เก่าๆก็ทหารเขาก็บอกเองว่าหลวงปู่กลับชาติมาเกิด เพราะฉะนั้นมันก็ต้องธรรมดาต้องไว้ลายคนกลับชาติมาเกิดหน่อยเดี๋ยวเขาจะหาว่าแหมมันชนะเขาฟุกหรือเปล่าว่าคราวที่แล้วเนี่ย ไม่ฟุกฝีมือล้วนๆสติปัญญาแท้ๆ ไม่ได้ฟุก รวมๆสรุป วันนี้ได้สองเรื่องหนอๆชนะแน่ๆ นะวันเสาร์อย่าลืมนะลูกวันเสาร์มาร่วมกันจัดวงเสวนาสภาศีลธรรมคุณธรรมแห่งชาติเรายังขาดอีกสภาเดียว นะสองสภาเราจบแล้ววันนี้หลวงปู่ตอนบ่ายได้เปิดโทรทัศน์ดูให้พวกนั้นเขาเสวนากันฟังแล้วก็ น่าเป็นห่วงเพราะแต่ละคนก็มาคุยแต่อวดความรู้ของตนแล้วก็ด่าฝ่ายตรงข้ามยังไม่เป็นเนื้อเป็นหนังเป็นน้ำเป็นมันเป็นกะทิอะไรขึ้นมาเลยไม่รู้ว่าจะเขียนจบเมื่อไหร่ฟังแล้วก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะ ของเรานี่ไม่ต้องมาด่าใครรวมหัวกันเขียนแล้วถ้าไม่เขียนหลวงปู่สภาพลังงานถึงก็ต้องบอกว่าถ้าวันเสาร์ที่ผ่านมานี่นะพวกคุณยังไม่ได้พิมพ์เขียวพลังงานแผนแม่บทมาเนี่ยฉันไม่ใช้บริการของพวกคุณจะใช้บริการของนักวิชาการในมหาลัยโอ้โห หัวปั่นเลยทีนี้กลัวจะไม่ใช้บริการต่างคนต่างระดมความคิดช่วยคือต้องชัดเจน เนี่ยต้องให้เป็นเนื้อเป็นหนังมาพูดพร่ำเสียเวลาเปล่าไม่ได้ประโยชน์อะไรรู้อยู่แล้วว่ามันมีปัญหาเราจะมาพูดปัญหาทำไมต้องพูดว่าพรุ่งนี้จะทำอะไรปีหน้าจะได้อะไรนั่นเป็นสิ่งที่ควรจะต้องทำแต่ไม่ใช่มานั่งวนพายเรืออยู่ในอ่างเหมือนอย่างที่ดูเมื่อเช้าเนี่ยดูแล้วมันก็ ไม่รู้ว่าประเทศชาติมันจะหาทางออกยังไงถ้ามีนักพูดนักคุยนักปาฐกและนักวิชาการที่ ยังพายเรืออยู่ในอ่างอยู่แบบนี้ แล้วคำตอบประเทศมันจะอยู่ที่ไหนโชคดีว่าหลวงปู่ยึดเอาสามสภาไว้อยู่ในมือซะก่อนซึ่งเป็นคำตอบของประเทศได้ถ้ามันสามารถทำได้ เป็นคำตอบไหม คำตอบชาวนานี่เขาบอกเลยว่าถ้าสภานี้สำเร็จนี่นะโอ้โหไม่มีลูกหลานคนไหนจะไม่กล้าทำนา เพราะเขารู้ว่าทำแล้วจะมีเงินบำนาญกินตอนแก่ ทำให้อาชีพชาวนายั่งยืนและมีผู้สืบทอดรากเหง้า เนี่ยเพราะฉะนั้นพวกเราต้องช่วยกันผลักดันอยู่จะอาศัยกำลังพี่น้องชาวนาแต่ฝ่ายเดียวก็โดนแทรกซึม เนี่ยเวลานี้แกนนำก็โดนซื้อตัว โดนจัดซื้อจัดจ้างเอาไปเป็นพวกก็เลยออกมาอ้อแอะอ้อแอะแบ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 ะพูดอะไรก็ไม่เต็มปากเต็มคำแล้วทีนี้ เนี่ยก็ล่อยหลอลงไปทุกทีไอ้ที่เขาทนอยู่เขาอยู่ได้เขาสู้ก็เพราะว่าเขาเห็นอนาคตข้างหน้า นะไอ้ที่รับเงินไปแล้วก็แบะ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 ละยอมก้มหัวให้เขากดขี่ต่อไปไม่จบสิ้น ทั้งที่ชาวนาเนี่ยมีชาวไร่ชาวนาทั่วประเทศไม่ต่ำกว่า20 ล้านกว่าชีวิต แต่ก็โดนสกัดซะหมดเหมือนวันนี้จะหารถขนข้าวนี่นะ ยังหาไม่ได้เลยอ่ะ มันพอมันรู้เข้าว่าเราจะเอาข้าวเปลือกมาเล่ขายนี่นะมันไม่รับจ้างเลยรถมาแล้วนะมาจอดรอแล้วมันจะเอาข้าวขึ้นแล้วถามว่าจะไปไหนบอกจะเอาไปขายไปขายที่ไหนบอกไปเล่ขายหาตลาดเอาข้างหน้าบอกอ๋ออย่างนั้นไม่ไปมันไปเลย แล้วโทรหาใครหาใครเขารู้เข้ามันไม่มาเลยนี่ต้องไปได้รถขนดินนะ ได้รถขนดินนะบรรทุกข้าวไอ้รถขนข้าวมันไม่ยอมมา แต่ไม่เป็นไร หลวงปู่เตรียมหลักฐานไว้พร้อมมูลโรงสีไม่รับจำนำถ่ายรูปถ่ายกล้องส่งอุ้ยเก็บไว้พร้อมกะว่าพรุ่งนี้ถ้ามึงไม่ซื้อกูติดคุก พร้อมเสร็จเรียบร้อยพรุ่งนี้เราไปช่วยกันขำๆกันหน่อยพรุ่งนี้รับรองขำแน่วันอังคารที่เท่าไหร่นะ11ใช่ไหม ขำแน่ บอกแล้วว่าต่อไปนี้จะเข้มข้นมากขึ้น ทีนี้จะต้องใช้สมองใช้กลืนเยอะขึ้นในการขับเคลื่อนตรงนี้มีสองขำนะมีสองขำถ้าอยากรู้ว่าสองขำมันเป็นไงตามไปดูแต่วันพุธหยุดขำ <laughs> วันพุธหยุดขำมาเฝ้าเครียดว่ามันจะออกหมู่หรือจ่านะวันพุธเอาละพอสมควรกับเวลาไปกินเวลาลงกำนัน